อยู่มุมไหนของโลกก็ปังและแรงมาก แบมแบม GOT7 สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
แบมแบม กันพิมุกภูวกุล ชื่อเล่นว่าแบมแบม เป็นนักร้องสัญชาติไทยคนที่2แห่งค่าย JYP Entertainment ก่อนหน้านั้นคือหนุ่มนิชคุณ หรเวชกุล วง GOT7 เป็นวงดนตรี K-POP จากประเทศเกาหลีใต้ที่โด่งดังเป็นอย่างมากในขณะนี้ค่ะ สำหรับ GOT7 วงบอยแบนด์น้องใหม่จากค่าย JYP Entertainment ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 16 มกราคม ปี 2558 ด้วยเพลง Girls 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 โดยหนึ่งในสมาชิกทั้ง 7 ที่ได้รับการกล่าวถึงมากที่สุดในประเทศไทยก็คงจะหนีไม่พ้นแบมแบม กันพิมุก ภูวกุล หรือแบมแบม GOT7 นั่นเองค่ะ แบมแบมมาพร้อมกับความน่ารักสดใสและความสามารถด้านการเต้น หนุ่มคนนี้ได้กวาดรางวัลด้านการเต้นมาจากหลายเวทีค่ะ จนกระทั่งได้เข้าสังกัด JYP ในที่สุด แบมแบม GOT7 หนุ่มน้อยหน้าใสเกิดเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2540 ค่ะ เป็นสมาชิกคนที่ 3 ในพี่น้อง 4 คน จบการศึกษาระดับชั้นอนุบาลและประถมศึกษาจากโรงเรียนสายอักษร และย้ายไปเรียนต่อที่โรงเรียนปราโมทวิทยารามอินทรา จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ก่อนจะไปสานฝันที่เกาหลี จนกระทั่งได้เซ็นสัญญากับค่าย JYP Entertainment ซึ่งเป็นหนึ่งในค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้ค่ะ โดยแบมแบม GOT7 ได้ฉายแววศิลปินให้ชาวไทยได้เห็นกันมาหลายครั้งแล้วนะคะ ด้วยการโชว์สเต็ปเต้น cover ขณะที่มีอายุเพียงแค่ 10 ขวบในเพลงของเรน ศิลปินเกาหลีใต้ที่ดังในขณะนั้น ผู้ที่เป็นไอดอลในดวงใจของแบมแบม จนชนะเวทีประกวด Rain Cover Dance in Thailand เมื่อปี 2550 และคว้าอันดับ 2 ในฐานะสมาชิกทีม Visa Cool ทีมเดียวกับลิซ่าแบล็คพิงค์นั่นเองค่ะ จากรายการประกวด LG Entertainer in Thailand เมื่อปี 2553 ซึ่งความสามารถของหนุ่มน้อยในขณะนั้นก็ได้เข้าตาต้นสังกัดในที่สุดค่ะ นอกจากความสามารถในด้านการเต้นแล้ว แบมแบมยังมีความสามารถทั้งในด้านภาษา เขาพูดได้ถึง 3 ภาษา คือภาษาไทย อังกฤษ และเกาหลี รวมทั้งยังมีความสามารถด้านการแสดงอีกด้วยนะคะ แบมแบมเคยฝากผลงานโฆษณาทางโทรทัศน์หลายชิ้น และมีโอกาสร่วมแสดงในภาพยนตร์ฮ่องกงเรื่อง Fairy Tales Killer ในปี 2555 อีกด้วยค่ะ หลังจากที่แบมแบมได้เข้าไปเป็นเด็กฝึกของค่าย JYP Entertainment นานถึง 3 ปี ในที่สุดเขาก็ได้ถูกเปิดตัวในฐานะสมาชิกของวง GOT7 ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิกทั้งหมด 7 คนด้วยกัน GOT7 ประสบความสำเร็จเหนือความคาดหมายมากๆนะคะ จากเพลง Girls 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 ยอดวิวทะลุหลัก 1 ล้านภายในเวลาเพียง 2 วัน และทะยานขึ้นสู่ท็อป 5 ในชาร์ตเพลงขายดีของเกาหลีตั้งแต่สัปดาห์แรกอีกด้วยค่ะ แบมแบมขึ้นชื่อในเรื่องของการ service แฟนคลับมากๆนะคะ เขาเป็นกันเองกับแฟนคลับ เป็นที่รักของแฟนคลับ เพราะว่าแบมแบมเคยบอกว่าเขาเคยอยู่ในจุดที่เป็นแฟนคลับมาก่อน จึงรู้ว่าจุดนั้นมันเป็นอย่างไร และนอกจากนั้นแบมแบมยังรับรู้ตลอดว่าแฟนคลับทำอะไรให้บ้าง น่ารักขนาดนี้ไม่แปลกใจค่ะว่าทำไมแบมแบมGOT7จึงครองใจสาวกเคป๊อปได้ทั่วโลกขนาดนี้
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset